หนามดำ มูซันคิง หมอนทอง พันธุ์ไหนอนาคตดีกว่ากัน ใครบ้างคะที่กำลังจะปลูกทุเรียนแล้วก็มีคำถามว่า เอ๊ะควรจะปลูกพันธุ์อะไรดี แล้วพันธุ์ไหนที่มันจะมีตลาดรองรับจริงๆเอ่อโอฉีเนี่ยปลูกไปแล้วมันจะมีที่มารับซื้อไปขายไหม หมอนทองเนี่ยถ้าจะปลูกไปเนี่ยคนอื่นเขาปลูกกันเยอะแยะแล้ว แล้วเรายังจะทันหรือเปล่าควีนโอมาตอบแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นหมอนทองนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะปลูกแล้วก็ขายไปได้เรื่อยๆอะค่ะ คือด้วยความที่ตลาดมันมีอยู่แล้วนะคะเอ่อเราขายปริมาณเยอะก็จริงค่ะ แต่ว่าอย่างในประเทศจีนนะคะเอ่อหมอนทองเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าถึงทุกมณฑลนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในหัวเมืองใหญ่ๆอะค่ะ อย่างเช่นกวางโจว อย่างเช่นปักกิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือคล้ายๆกรุงเทพเชียงใหม่เอ่อแล้วก็ภูเก็ตอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถไปยังเอ่อเมืองอื่นๆได้อีกเนี่ยค่ะ หมอนทองก็สามารถที่จะกระจายต่อไปได้ ก็คืออนาคตของหมอนทองก็ยังได้อยู่นะคะ ในขณะที่เพื่อนบ้านเขาก็ปลูกกันเยอะควีนโออยากจะแนะนำให้ปลูกพันธุ์อื่นๆนะคะ อย่างพวกหนามดำแล้วก็มูซังคิงเนี่ยค่ะ ถามว่าปลูกแล้วมันจะขายได้ไหมจะมีล้งมารับซื้อหรือเปล่า แล้วมันจะส่งออกได้ไหมนี่คือเป็นความกังวลของคนมากๆเลยค่ะควีนโอก็จะบอกว่าเออจริงๆนะตอนนี้ค่ะ คือด้วยความที่เรายังปลูกกันน้อย ผลผลิตก็ยังน้อยนะคะ เวลาที่จะส่งไปขายหรือว่าส่งไปทำการตลาดไปโปรโมทเนี่ยให้ลูกค้าลองอ่ะมันไม่สามารถที่จะส่งได้เป็นตู้อะค่ะเนื่องด้วยความที่ของมันน้อยเราส่งไม่ได้อะค่ะ อาจจะส่งได้ทีละแบบ ยี่สิบ กล่อง สามสิบ กล่องอย่างมากสุดก็ หนึ่งร้อย กล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าไม่มีตลาดอะค่ะ แต่ถ้าเรามีในปริมาณที่เยอะมากพอเนี่ยค่ะ เราสามารถจะปิดตู้ได้ เราสามารถที่จะส่งคอนเทนเนอร์ที่เป็นแบบไปทางเครื่องบินได้อะค่ะ มันก็จะเป็นอีกโอกาสหนึ่งมากๆเลย เพราะว่าทุเรียน สองพันเนี้ยค่ะ ราคาสูงมากๆเลย ในขณะที่เพื่อนบ้านเองก็ยังปลูกกันน้อยมากๆเลย มันจะมีแค่มาเลเซียค่ะที่เขาปลูกมูซังคิงแล้วส่งไปที่ประเทศจีน แต่ว่าโอฉีเนี่ยค่ะก็คือยังน้อยอยู่เหมือนกันคู่แข่งน้อย เพราะฉะนั้นถ้าใครเริ่มก่อนขายได้ก่อนคนนั้นก็รวยก่อน จะมีใครจะมาดราม่านะคะ บอกว่าควีนโอจะสนับสนุน ไปให้ปลูกพันธุ์อื่นๆทำไมทำไมไม่สนับสนุนให้ปลูกหมอนทองที่เป็นแบบของไทยอะค่ะควีนโอก็จะบอกว่าหมอนทองเราไม่ได้ทิ้งนะคะ แต่ในเมื่อตลาดมีความต้องการพันธุ์อื่นๆ แล้วขายได้ในราคาที่ดี แล้วถ้าส่งไปขายขายได้แน่นอน คุณภาพดีด้วย ในเมื่อตลาดมีความต้องการสูงขนาดนี้ค่ะ แล้วเราทำไมถึงจะไม่ผลิตล่ะคะ ลองเอาข้อนี้ไปลองพิจารณาดูนะคะ ทุเรียนเนี่ยค่ะมันกำลังเป็นกระแสนะคะ ถ้าใครที่คิดว่าอยากจะปลูกทุเรียนนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าปลูกพันธุ์อะไรก็ตัดสินใจเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราช้ายังลังเลยังสงสัยยังคิดเยอะอย่างเงี้ยค่ะ คนอื่นเขาปลูกไปเยอะแล้วเขาขายได้ก่อนคุณปลูกช้า มันก็จะเสียเวลาไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าทุเรียนบางทีปลูกไป มันก็จะต้องตายบ้าง มันก็จะต้องเรียนผิดเรียนถูกไปบ้างอะค่ะ ปลูกให้ได้ผลผลิตก่อน แล้วมันถึงจะขายได้ ยังไงแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ